ภาพดูดีขึ้นเยอะว่ะ สามร้อยกว่า สามร้อยกว่ามันสามร้อยอ่ะ แต่ภาพกูแรงขึ้นปะวะ เดี๋ยวแป้งล็อกไอ้สัตว์ กลับไปเอารถอันนี้ก่อน ปกติผมจะเล่นแบบ boost เอฟ พี เอส นะแต่จะ boost ด้วย เพราะว่า boost เอฟ พี เอส ภาพมันสวยกว่า ปกติหน้ายาวจะวิ่งไม่เกินสามร้อยเว้ย โอ้โห อือหือ อือหือ สี่ร้อย เอ พี เอส สี่ร้อยยี่สิบ โอ้โห เฮีย โอ้โห ไอ้เหี้ยต่างกับ เค เอส จัด คือ เค เอส ผมมา boost จนจอฟ้าแล้วนะ ผมบอกให้ เค เอส อ่ะ คือต้องบอกก่อนว่า boost จนจอฟ้าแล้วนะ ไปต่อไม่ได้แล้วนะ ยังวิ่ง เอ พี เอส วิ่งอยู่แบบน้อยนิดมากอ่ะ ต้องลองกับไอ้ปาร์คว่ะ ว่ารถผมกับรถมันอะใครแรงกัน จริงๆ ถ้าจะลองต้องลองกับไอ้ปาร์ค โอ้โห มึงลองนับดิว่ากี่วิมันขึ้นสี่ร้อยอ่ะ ดูนะ อันนี้วิ่งแบบทางตรงนะ ตรงอย่างเดียวนะ ดูดิ โอ้โห โอ้โห ดูดิ ไอ้เหี้ย แบบ แบบบ้ามาก เอ พี วิ่งแค่สี่ร้อยแหละ เข้าเมืองนะเว้ย อันนี้คือเข้าเมืองนะ เอ พี วิ่งสี่ร้อยอ่ะ เนี่ย เข้าเมืองอ่ะ ปกติผมอยู่กะลาดอ่ะ เอส วี วิ่งไม่เกินสองร้อยนะ โอ้โห เนี่ย ถ้าอยู่กระดาษกลางอ่ะ ถ้าเป็น เค เอส ของผมอ่ะ เอฟ พี เอส จะไม่อยู่ถึงสองร้อยแน่นอน จะอยู่ที่ประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ คือต่างแบบต่างเยอะมากกับ Intel อ่ะ ดูเลย ต่างเยอะมาก เพอเบิร์แคสด้วย ไป เอาจริงๆผมมองว่า ชนะ เก้าพันแปดร้อย นะ ชนะ เก้าพันแปดร้อย แต่ชนะแค่ประมาณ ห้าถึงสิบ เฟรม แต่ต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น นะ เฟรมละ หนึ่งเฟรมเท่ากับ หนึ่งพัน เอาดีกว่าแค่เนี้ย หนึ่งเฟรมเท่ากับ หนึ่งพัน หนึ่งเฟรมเท่ากับ หนึ่งพัน แต่ว่าเดี๋ยวรอ boost เอฟ พี เอส วันพรุ่งนี้ดีกว่า boost boost overclock ซี พี ยู ว่าจะขนาดไหน บัตรผมมันมันเยอะด้วยบัตรผม เท่าไหร่วะ ดูไหนวะเนี่ย อ่ะเจ็ดพันสองบัตรผมเจ็ดพันสอง อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมซื้ออะไรมาบ้าง วันนี้นะครับที่อัปเดตมาเพิ่มนะครับคือ เค เจ็ดสิบ Max เค เจ็ดสิบ Max ตัวนี้ นี่ หายากมาก เอาจอดำเหรอเฮีย อ่ะตัวนี้ เค เจ็ดสิบ Max เพราะว่าผมอะใช้ เค เจ็ดเจ็ดศูนย์ มาตลอด ห้าหก ปีแล้ว ผมซื้อตามสมิธบัญจีนะครับ แล้วก็ใช้มาตลอด คือต้องมีที่รองมือ แต่ที่รองมือตัวนี้คือนุ่มมาก คือนุ่มแบบนุ่มเลยอะ นุ่มมาก คือสบายมากครับ แนะนำนะ ผมแนะนำนะตัวนี้ แล้วก็เมาส์ ซื้อเมาส์มาใหม่เป็น Logitech Logitech Pro Pro สอง น่าจะนี่แหละ อ่ะ ใช่หรอ ใช่ อันนี้แหละ แล้วก็ซื้อนี้มา นะครับ แล้วก็ sound card ตอนแรกผมใช้ของ Astro อยู่ใช้มาหกปีแล้ว แล้วก็ผมคิดว่ามันเก่าเกินไป มันอาจจะเกี่ยวด้วยว่า มันอาจจะฟังเสียงตีนไม่ชัด เจ็ดจุดหนึ่ง ไม่ดีอะไรประมาณนี้ก็เลยเปลี่ยน sound card มาใหม่ แล้วก็อันเนี้ยจะทำให้ผมยิงดีขึ้นมั้ง เพราะว่าผมใช้เมาส์กาก ผมใช้ จี เจ็ดสาม อยู่ตอนแรกอ่ะ ก็ไม่ได้กากนะ มันก็ได้อยู่อ่ะ ผมใช้ตัวนี้อยู่ตอนแรกนะ แล้วก็ sound card นะครับ sound card เป็นของ อ่านไม่ออกอ่ะไออันเนี้ย โอ อ่า แล้วก็ sound card เป็นอันนี้ นะครับ ที่ผมซื้อมา อันนี้ผมโดนจีนป้ายยามานะเอ็กคูเซียนะครับ อันนี้อันนี้ ซื้ออันนี้มา I have มีขาย I have มีขาย มีขาย ราคาราคาไม่ค่อยแพงครับ พอพอพอได้ ของดีอยู่ของดี ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่มาก หูฟังเหรอ หูฟังเป็น อะไรวะ บี จี วี อะไรสักอย่างนี่แหละ ครับพิมพ์ตามนี่ อันเนี้ย แต่ว่าใส่ตอนนี้ไม่ค่อยปวดหูแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะ มัน มันไม่ชินอ่ะ คือเราต้องเหมือนคนพูดเสียงดังอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยตอนเนี้ย อันเนี้ยครับ แต่ของผมมันเป็นสีเขียว แต่ว่ามันน่าจะมีแต่สีเขียวมั้ง เออ สีเขียวแหละ อันนี้ครับ อันนี้ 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 ใช่ มีสีเขียว อันนี้ครับอันนี้ ประมาณนี้ เอาดีเอสไป คุยกัน อ้าวแล้วพวกมันอยู่ไหนกันเนี่ยกูมาแล้วไม่เห็นอยู่
Channel switched.
ราคาเบาครับ เบากระเป๋ามากเลยตอนแรกผมมาตัดสินใจอยู่ว่าผมมันจะซื้อดีไหม เพราะว่ามัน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 ผมถามเมียนะว่าที่รัก มันหูฟังอ่ะมันเกินความจำเป็นไปไหมกับราคาประมาณเนี้ยเพราะว่าผมปกติผมซื้อราคาพันกว่าบาทอ่ะพันกว่าบาทห้าร้อยแพงสุดก็ที่ผมใช้อ่ะหมื่นหนึ่งก็คือไอหูฟังครอบอ่ะ
User joined your channel.
แล้วนึงน้อง
Sound muted.
ผมซื้อหูฟังครอบใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยผมกลัวหัวหัวบุบ หัวบุบอ่ะเพราะมันมีดราม่าหัวบุบไงช่วงนึงอ่ะผมก็เลยผมก็เลยไม่ใช้แล้วผมติดนิสัยที่ว่า เคยซื้ออย่างอื่นมาแล้วแหละแต่มันปวดหูมันใส่แล้วแบบปวดหู แล้วทีนี้ก็ คือเราเล่นเกมอ่ะช่วงเนี้ยผมมันไม่ค่อยได้ยินเสียงแล้วนะว่าหูผมแบบไม่ดีหรือว่าอะไรผมไม่ได้ยินเสียงตีนอ่ะเหมือนแบบได้ยินเบาอ่ะแต่แยกไม่ออกอ่ะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นที่ sound card ใช่ป่ะผมอาจจะซื้อแค่ sound card อย่างเดียว แต่ว่าผมมาไปถามกรีนไงอยากได้ sound card แบบกรีน กรีนก็แนะนำว่ามัน sound card อย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีหูฟังด้วยผมถามกรีนไปเลยนะว่า มีอันอื่นไหม แม่งแนะนำมาแบบว่า ต้องตัวนี้ตัวเดียวผมทำใจไม่ได้ตอนแรกอะนั่งคุยกับเมียประมาณสองชั่วโมงเลย ว่าแบบจะซื้อดีไหม เมียผมก็บอกว่า จะซื้อไปเถอะเพราะว่าคอมอะ นานๆที นานๆทีกว่าผมจะซื้อนะกว่าผมจะอัปเดตเขาก็เลยอนุญาตให้ผมซื้อได้ ใช่ อนุญาตให้ผมซื้อได้ ก็เลยก็เลยได้ซื้อมา ผมไม่เคยซื้อแพงนะผมไม่เคยซื้อของแพงนะเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งซื้อของแพงแล้วรู้สึกแบบ เสียดายอ่ะแบบ เชี่ยแบบ เชี่ยมัน หมื่นกว่า นั่งนั่งคิดตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าแบบยังยังรู้สึกว่าไอ้เชี่ยมันเอาไปคืนได้ป่าวะอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าผมไม่เคยซื้อของระดับนี้หมายถึงอุปกรณ์อ่ะไม่เคยแล้วผมเป็นคนที่ไม่ไม่ได้รักษาของแบบเราใช้เสร็จใช่ไหมหูฟังแบบอะไรนะของไฮเปอร์อ่ะสีแดงๆอ่ะใช้เสร็จก็คว้างคว้างคว้างอ่ะ แต่แต่เมียบอกว่า เฮ้ยเก่งขึ้นนะหูฟังอ่ะถ้ามีหูฟังดีก็คือเก่ง จริง ถ้าเรารู้ตำแหน่งศัตรูอ่ะคือเก่งก็ก็ยอมซื้อมาอยากเก่งไง กี่บาทประมาณหมื่นกว่าครับหมื่นกว่าหมื่นกว่าแต่ผมไม่แนะนำนะไปซื้อ ที่มันถูกกว่านี้ดีกว่า ใส่ไปเหมือนแบบ ไม่ไดีเฮียอะไรเลยคนเข้ามาตบกระบาลหัวมาปล้นกูกูก็ตายอ่ะตอนเนี้ย กูตายอ่ะ ไม่ดีไอ้เหี้ยจริงๆคือตายตายได้เลยอ่ะคนโจรปล้นบ้านอ่ะแม่งเดินมาเคาะไหล่กูได้อ่ะตอนเนี้ย เฮ้ย มานี่ดิเฮ้ยมึงทำอะไรฮะ แบบยังไม่สนใจคิดว่าเมียมาเคาะหลัง กูตาย
Sound resumed.
เซิร์ฟอะไรน้อง
ฮัลโหลพี่
เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไร เซิร์ฟอะไรก่อน
เล่น
ยัง พวกผมมาช่วยช่วยบอล
นี่อยู่
เล่นอยู่พี่ พี่เล่นปะล่ะ
ฮะ ไอบอลมาทำอะไร